นิด้าโพลเผย คนส่วนใหญ่หนุนรัฐ ควรแจกเงินดิจิทัลทุกกลุ่ม ยกเลิกดูเกณฑ์เงินเดือนเงินฝาก และให้อิสระใช้จ่ายที่ไหนก็ได้ในประเทศ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง หลักเกณฑ์การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตทำการสำรวจระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2566 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนถึงหลักเกณฑ์การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท พบว่าร้อยละ 50.08 จ่ายทุกกลุ่มโดยไม่ต้องมีเกณฑ์เงินเดือนหรือเงินฝากในบัญชีมาเป็นข้อจำกัด รองลงมาร้อยละ 26.64 จ่ายเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ซึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ร้อยละ 14.66 ตัดสิทธิผู้ที่มีรายได้เกินเดือนละ 50,000 บาท หรือมีเงินฝากในบัญชีตั้งแต่ 500,000 บาท ร้อยละ 8.01 ตัดสิทธิผู้ที่มีรายได้หรือเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท หรือมีเงินฝากในบัญชีตั้งแต่ 100,000 บาท และร้อยละ 0.61 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ด้านเกณฑ์พื้นที่หรือรัศมีการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท พบว่าร้อยละ 69.85 ควรใช้จ่ายในร้านค้าใดก็ได้ในประเทศไทย โดยไม่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่หรือรัศมีมากำหนด รองลงมาร้อยละ 14.50 ต้องใช้จ่ายในร้านค้าภายในจังหวัดตามทะเบียนบ้าน ร้อยละ 13.59 ต้องใช้จ่ายในร้านค้าภายในอำเภอตามทะเบียนบ้าน และร้อยละ 2.06 ต้องใช้จ่ายในร้านค้ารัศมี 4 กิโลเมตร ตามทะเบียนบ้าน ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงระยะเวลาในการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท พบว่าร้อยละ 62.60 ต้องใช้จ่ายเงินภายใน 6 เดือน รองลงมาร้อยละ 37.09 ต้องใช้จ่ายเงินภายใน 1 ปี และร้อยละ 0.31 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ สามารถติดตามผลการสำรวจของนิด้าโพลซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของนิด้าโพลถูกต้องเที่ยงตรงด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ